ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว รายการมนต์ครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง รายการมนต์ครบรสในมื้อนี้ก็เป็นการจิ้มจุแล้วครับพี่น้องผม ไส้หมูนะครับ เป็นไส้หมูอ่อนครับพี่น้องนี่นะครับ แบบร้อนๆ เลยครับนี่ เป็นไส้หมูอ่อนนะครับ นะครับ จิ้มจุกับแจ่วแบบขมๆ ครับพี่น้องผมนี่ แจ่วแบบขมๆ ครับพี่น้องนี่ ในบรรยากาศนี่ผักก็มีหลายอย่างครับ นี่รวมกันเลยนะครับ เป็นผักรวมมิตร มีทั้งดอกอัญชัน มีทั้งมะเขือพวงนะครับ มะเขือน้อย มีทั้งกระเทียม มีทั้งหัวหอมครับพี่น้องผมนี่นะครับ หัวหอม และก็ที่สำคัญครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ลูกโดดครับพี่น้อง ลูกโดด นี่ นี่ ของกินนำกัน ที่ขาดเสียบ่ได้ก็ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวเหนียวครับ มา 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 กินนำกันนะครับ กินนำกันนะครับ กินไส้อ่อน กินไส้อ่อนไส้หมูครับพี่น้องนะครับ กินนำกัน โอ้ ฮ้อน โอ้ โอ้ ไส้อ่อนไส้ มาครับพี่น้องผม มากินนำกันครับ เอาแบบยั่วๆ มื้อนี้ครับ เอาแบบยั่วๆ เอาแบบยั่วๆ มากินนำกัน มื้อนี้กินข้าวนอกบ้านครับพี่น้องผม กินข้าวนอกบ้าน เอ้ย เนาะ เผ็ดแปะตาย คักคักคักพี่น้องครับ กินนำกันครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ใส่ ย่างไส้หมู ไส้ขมลำ เนาะ ผมก็ ครับ ครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนเป็นหมู ไส้หมูอ่อนแบบยั่วๆ นะครับ 1 กิโลพี่น้อง มา มากินกันครับ ใส่ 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 ซอยแบบตอนใหญ่ๆ บ่ ซอยแบบตอนใหญ่ๆ พี่น้อง เอ้า กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง มามามาครับ FC มหายศพาเที่ยวครับวันนี้รายการของการกินครับ กินข้าว ไส้อ่อน เฮ้ย ไส้อ่อนหมู ไส้หมู ไส้หมูแบบอ่อนๆ ยั่วๆ พี่น้อง มามามา หอม ยั่วๆ พี่น้อง นี่ ไส้หมูอ่อนพี่ มามาครับพี่น้อง มากินกันครับ มหายศพาเที่ยว พามากินไส้หมู เฮ้ย คักๆๆๆ พี่น้อง บัวละพา บัวละพา ซอยแบบยั่วๆ บ่ โอ้ ขออภัยด้วยพี่น้อง ใส่มือ ใส่มือ ใช้มือกินอยู่คนเดียว โอ้ย จับใหม่ จับใหม่มันกะมื่นตัวนี้ มันนิดหนึ่ง มากินกันนะครับพี่น้อง เขียงกะเขียงน้อยๆ ของมหายศ มีดกะมีดน้อยๆ มีแต่แนวน้อยๆ ของมหายศ มากินนำกัน กินนำกันครับพี่น้อง นี่ เอา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บๆ ยั่วๆ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง กับแจ่ว แจ่วแบบยั่วๆ นี่พี่น้อง ตำ เฮ้ย พี่น้อง กินนำกันครับ กินนำกัน ยิ่งกินยิ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย มา มาครับ มา มากินกับมหายศ เออ คิดอยาก แดดฮ้อนมื้อนี้ กระเทียมโทน เฮ็ดเป็นไง กุ้งบินตำ เอาพี่น้องมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ตกบ่ตกแดด สิแดด สิฮ้อนก็บ่ฮ้อน โอ้ย มาพี่น้องมา กิน กิน จวดจ๊าดฟาดปึ้ม หัวหอม ลูกโดด เผ็ดแป๊ตาย จ้ำแจ่วจังหาก น้ำหยอกกับน้ำบงเลย สุดยอดพี่น้อง มา มา กินกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง แซ่บ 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 จวดจาดฟาดปึ้ม ใส่ก่อน จวดจาดฟาดปึ้มพะนะพี่น้อง ไส้หมูยั่วๆ อ่อนๆ บ่ขมพี่น้อง พอดี พอดี นี่ คักๆ พี่น้องครับ ซื้อมาโลหนึ่ง ใส่เป็นไส้ บางทีแหละพี่น้อง จั่วคันๆ แซ่บดี มะเขือน้อย มะเขือพวง มาพี่น้องมา โอ้ย อิ่ม อิ่มบัดนี้ คักคักพี่น้อง เต็ม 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 แข้ว แข้ว ยังบ่น้องเนาะ หัวหอม หัวหอม ถึงครับ พี่น้อง มื้อนี้แซ่บคัก จัดไปครับ ไส้หมูอ่อน เผาแห้งๆ ครับ เผาแห้งๆ ขมอำลำหน่อยหนึ่ง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ จนเบิด จัดผู้เดียวพี่น้อง ขออภัยที่ใส่มือนะครับ นี่จัดผู้เดียว กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ฮ้อน ข้าวเหนียวเย็น แต่ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า จวดจ้าดฟาดปึ้ม พะนะ พะนะ มื้อนี้ฝูงบินต่ำหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ ของมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม ฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปหน้ามีหยังที่มหายศจะนำเสนอนะครับ ติดตามนะครับ ชม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจในมหายศพาเที่ยวครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย